พรภิรดีเผย นู๋บล สุวิมล ยังซอยวงเพชรลำเพลินอยู่ ศิลปินหลักยังอยู่ครบ เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ พรภิรดีได้เปิดเผยในไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กบอกว่า นู๋บล สุวิมล ยังพร้อมสิซอยงานหมอลำเพชรลำเพลิน ยังบ่ไปขึ้นวงใด สิเป็นศิลปินอิสระ ศิลปินหลักๆยังอยู่กันครบ เผยทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็ว จนตั้งหลักบ่ทัน พร้อมสิลุยต่อ เจ้าภาพติดต่อมาหลาย ตอนนี้ลุยไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดเป็นหลัก มาฟังบางช่วงบางตอนของพรภิรดีเว้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใด มาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
หนูบลมาบ่จ้าอะไรนี่ หนูบลก็มาเหมือนเดิมค่ะ หนูบลไม่ได้ไปไหนพี่น้อง หนูบลไม่ได้ไปไหนค่ะ หนูบลจะไปทำธุรกิจส่วนตัวแน่ ถ้าแม่เอิ้นก็สิมาลำซอยแม่นะคะ หนูบลไม่ได้ไปวงไหนนะคะ พี่น้องเฮาเด้อ เข้าใจตามนี้นะคะ ที่แน่ๆก็คือพระเอกของเรายังอยู่หลายคนนะคะ อยู่เกือบครบนั่นแหละนะคะ พี่น้อง หมู่พี่เปีย หมู่พี่เบียร์ก็อยู่ น้องไดมอนด์นะคะ พี่ข้าวเจ้าของเฮาก็อยู่ พี่ไปก็อยู่ค่ะ พี่นิกกี้ พี่ฟุกอยู่หมดเลยนะคะ ทีมงานตลกเขาก็อยู่เบิดทุกคนพี่น้อง ตอนนี้งานเจ้าภาพเฮารับไว้หลายเลยเด้พี่น้อง ทั่วไปทั้งกรุงเทพฯ กรุงไทยมันก็สิมีเข้ามาเรื่อยๆ ตรงนั้นเราค่อยคุยกันอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้เราเอางานเจ้าภาพเข้ามาก่อน เจ้าภาพโทรหา เข้าหาซุมื้อเลยพี่น้อง สำหรับงานของปีหน้าจากนี้ไป เพราะว่าเฮาคุยกับลูกๆหลายคน ลูกๆทีมงานของเราก็ได้มาปรึกษากันค่ะ เกี่ยวกับเฮาสิเฮ็ดกลุ่มปิดในสำนักงาน ช่วงนี้ไปนี่มันเป็นช่วงหน้าฝนพี่น้อง เสี่ยงกับการออกงาน เสี่ยงกับการไปแสดงเนาะ ก็เลยตกลงกันว่าคันเฮาออกมันก็เสี่ยงพร้อมหลายๆอย่าง เฮาก็เลยเป็นอันว่าเราจะจัดทำเป็นกลุ่มปิดในสำนักงาน วงเรายังไม่ได้ปิดวงนะคะ ก็แค่ว่า 3-4 มื้อสุดท้ายของหันอยู่กรุงเทพฯนี่ ก็คือเป็นงาน เราคิดว่าเป็นรอบสุดท้ายของการออนทัวร์เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คันมีอันใดเฮาก็สิเฮ็ดขึ้นไปนำ เฮ็ดขึ้นไปนำ แสดงไปพร้อม พาลูกๆแสดงผลงาน พาลูกๆเฮ็ดผลงานไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องเบิ่งไปนำ พี่น้องจั่งสิบ่เหงา เฮาก็บ่เหงา เราจะพาลูกๆทำการแสดงไปเรื่อยๆค่ะ เต้าไดมอนด์ก็อยู่นี่ค่ะ อยู่นำกันนี่แหละ ลูกๆบ่ได้ไปไสนะคะ ไดมอนด์ก็จะรอน้องอยู่จนกว่าน้องนีน่าจะโตเป็นสาว เพิ่นว่า ลูกทุกคนนะคะ กะมา ลงความคิดเห็นแน่มา ออกความคิดเห็นหลายๆอย่าง เกี่ยวกับการเฮาสิเฮ็ดจังใดไปจังใดมาจังใดกับการเฮ็ดกลุ่มปิด ให้พี่น้องเบิ่งจังซี่แม่พี่น้องหลายๆคนมาออกความคิดใส่กัน ก็โอเค พี่น้องดีดีขนาดลูก จังไดมอนด์จังทีมงานน่ะนิกกี้จังซี่ เขาเป็นเด็กสมัยใหม่ จังนิโน่จังซี่นะคะ ก็ถือว่าเขาให้ความคิดความอ่านเกี่ยวกับ สมัยใหม่เขาทำกันยังไงอะไรยังไงจังซี่แหมพี่น้องมันก็โอเค ลูกๆเฮาได้ถามกันได้คุยกันโอ้พี่น้อง หลายอย่างอยู่เด้เดี๋ยวเฮาสิค่อยๆเห็นให้พี่น้องเห็นนะคะ ว่าพวกเราคุยกันอะไรยังไงบ้างเนาะพี่น้องเนาะ บนยังอยู่ไหมครับ พี่บนเรียกได้ตลอดเวลาค่ะ พี่หนูบนค่ะ พี่หนูบนก็อยู่กับเรา แต่ว่าพี่หนูบนไม่ได้ไปขึ้นวงไหนนะคะ พี่น้องเฮาเด้ออันนี้คุยกันกับลูกแล้วนะคะ ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีแรก เป็นเทอมแรก ซ้ำยังหน่อยอนุบาลที่แม่พรโพสนั่นล่ะ ยังหน่อยอนุบาลหรือว่าเป็นอีหยังที่ว่า เดี๋ยวนี้เขาซ้ำอนุบาล เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้นค่ะ ล่องผิดล่องถือก ย่างเปไปเปมาตรงแน่บ่ตรงแน่พี่น้องเฮามันเป็นปีแรกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่ว่าแม่พรกับพยาบาล ก็ได้บทเรียนหลายอย่าง เราได้ประสบการณ์เยอะแยะมากมาย สำหรับแค่7 เดือนประสบการณ์เยอะแยะ เราได้รู้ได้เห็นได้อะไรเยอะแยะมากมายนะคะ จากที่เฮา มีประสบการณ์อยู่ในวงการนี่แม่พรอยู่ในวงการนี่แต่14 ปีพี่น้องไล่เบิ่งโลด ว่าแม่พรมีประสบการณ์จักปี แต่ว่าประสบการณ์ที่วงเก่าของแม่พรก็คือ22 ปีค่ะเฮามาเฮ็ดวง เฮามาเริ่มต้นนี่7 เดือนพี่น้อง ประสบการณ์ตรงนี้ เราก็ได้เรียนรู้เยอะแยะมากมายลองผิดลองถูก ผู้ใหญ่บ้านกับพาเฮ็ดอันนี้ดีบ่ออกไปแบบนี้ดีบ่ เฮาลองไปแบบนี้มันสิประมาณใด เฮ็ดมาเบิดแล้วบาดนี้พี่น้องฮู้จักเบิดแล้วบัดนี้ว่าเป็นจังไดนะคะ อาจจะเป็นปีแรก หรืออาจจะเป็นก้าวแรกของเฮาก็ได้ ต่อไปมันคงจะดีขึ้นค่ะ หรือบททดสอบนี้ ถ้าผ่านได้ มันต้องผ่าน พี่น้องซอยกันเด้อ ไม่ผ่านไม่ได้ เพราะว่าเราเพิ่งสู้ค่ะ เฮาต้องผ่าน และอีกอย่างหนึ่ง คันเฮาผ่านได้ พี่น้องก็สิภูมิใจเฮาก็สิภูมิใจ ถ้าเราผ่านได้ก็คือว่าเราเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ เวลาที่ แป๊บเดียว แล้วทุกอย่าง ก็เกิดขึ้นเร็วมาก เร็วจนแม่พรตั้งหลักไม่ทันเลยค่ะ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นแค่สัปดาห์เดียวค่ะพี่น้อง1 อาทิตย์ว่าเหตุการณ์ต่างๆค่ะพี่น้อง จากตอนแรกก็แบบไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย เงียบสงบทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องเฮาเกิดขึ้นมาแป๊บเดียว ทีนี้ แค่7 เดือน เหตุการณ์ต่างๆ เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านค่ะทีนี้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปพี่น้องอะไรที่เหมือนฝันเลยเหมือนใครๆก็ว่า มันเกิดแบบ มาลุกปุ๊บปั๊บให้พี่น้อง ทีนี้เราก็เริ่มต้นใหม่ ถ้ามันผ่านจุดนี้ไปได้ มันเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ สำหรับแม่พรเด้อ กับผู้ใหญ่บ้านนะคะ ลองผิดลองถูก ลองเฮ็ดเบิดซุแนว สิ่งใดที่คิดว่ามันสิโอเค เฮาพากันเฮ็ด พี่น้องเฮา นี่ล่ะ เฮาพากันเฮ็ด ก็ถือว่าทุกคนนะคะ เต็มร้อยอีหลีลูกๆ สุดยอดนะคะ แม่พรนี่ยองเลย ทุกคนนะคะ ทุกคนทุกตำแหน่งเลย
ผู้เก่าผู้ใหม่ที่ร่วมเดินทางอะ
ใช่ ขอบคุณทุกตำแหน่งทุกชีวิตที่ร่วมเดินทางกับแม่กับพ่อนะคะ ถือว่าเขาสุดยอดค่ะ
เป็นการเปิดเผยของพร ภิรดี กับเหตุการณ์เกิดขึ้นกับวง มีศิลปินหลายคนออกจากวงไป แต่ก็ยังยืนยันว่าศิลปินหลักๆ ก็ยังอยู่กับวงอยู่ พร้อมลุยงานฤดูต่อไป ตอนนี้ก็เน้นไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดเป็นหลัก เป็นกำลังใจให้หมอลำเพชรลำเพลินและศิลปินทุกคนของเพชรลำเพลินให้ต่อสู้กันต่อไป ในการเฮ็ดวง ในการพัฒนาวงให้เฮาได้เบิ่งลำศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานกันต่อไป ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ